สวัสดีครับ Huak นะครับ จุลเกียรติสินชัยชูเกียรตินะครับ ปัจจุบันเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็ธุรกิจผมด้านการออกแบบและการสร้างแบรนด์นะครับ ชื่อบริษัทบาลานซี่นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีคนรู้จักเยอะเพราะอะไรครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ บริษัทผมเนี่ยได้ดูแลลูกค้ารายใหญ่ๆของประเทศสำคัญหลายๆรายนะครับ ก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งครับที่เริ่มต้นธุรกิจจากศูนย์เหมือนกันนะครับ ใช้เวลา สิบ ปีก่อตั้งบริษัทนะครับ หลายๆคนเนี่ยชอบมาถามถึงเคล็ดลับความสำเร็จนะครับ ว่าเคล็ดลับความสำเร็จคืออะไรนะครับ ก็ตลอดเส้นทางครับคิดอยู่อย่างนะครับว่า เราต้องมีความเป็นผู้นำและก้าวนำผู้อื่นอย่างน้อยหนึ่งก้าวเสมอ นะครับ แต่ยิ่งธุรกิจเราขยายใหญ่โตขึ้นนะครับ การเติบโตมากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงก็ตามไปด้วย เพราะอะไรครับ มันก็ต้องลงทุนนั่นเองนะฮะ ลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันมีความไม่มั่นคงซ่อนอยู่นะครับ จนอยู่มาวันหนึ่งครับ เป็นวันธรรมดาวันที่เรียบง่ายนะครับ เพื่อนที่สนิทกันนะครับ คุณเต้ยคุณหลินนะครับ ก็มาเปิดโอกาสแนะนำธุรกิจที่ชื่อว่า aimstarnetwork นะครับ เราก็ ฟังด้วยความที่แบบเรียกว่าฟังด้วยเหตุ ฟังด้วยผลนะครับ วันนั้นก็พบว่าธุรกิจตัวนี้นะครับ เป็นธุรกิจที่นอกจากปราศจากความเสี่ยงเนี่ย ยังสร้างความมั่นคงให้เราได้ในระยะยาวนะครับ ก็เลยวันนั้นเนี่ยเรียกว่าเปิดโอกาสตัวเองเนี่ยเข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับ ถ้าวันนี้นะครับ เอมสตาร์เปรียบเหมือนหุ้นนะครับ ก็เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีมากๆ และราคายังต่ำกว่ามูลค่าที่เป็นจริงอยู่อย่างมหาศาล เพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าวันนี้นะครับ เอมสตาร์เนี่ยขยายเข้าสู่ประเทศมหาอำนาจของโลกประเทศบริกทั้งนั้นนะครับ ได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศอินเดีย และประเทศจีนนะครับ ซึ่งประชากรร่วม สามพัน ล้านคนนะฮะ วันนี้นะครับ เราจะรอให้ผ้าคีริ้วห่อทองหลุด แล้วค่อยเปิดโอกาสตัวเองทำเนี่ยฮะ ผมว่ามันช้าไปนะฮะ วันนี้ก็เลยจัดเวลาครับ หลังเลิกงาน จัดเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับ ทำเอมซาลุยเต็มที่ หก เดือนผ่านไปก็มีรายได้ หนึ่งแสน บาท ผ่านไป สิบหก เดือนรายได้แตะ สองแสน บาทนะครับ วันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่านอกจากไม่เสียภาพลักษณ์นะครับ มีเพื่อนฝูงมากมายในธุรกิจนี้ ได้ท่องเที่ยวนะฮะ และเตรียมพบกับอิสรภาพเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ทุกคนก็คงอยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วเคล็ดลับมันคืออะไรกันแน่ นะครับ บอกเลยนะครับ เคล็ดลับที่สำคัญมากๆ และเราเองเนี่ยเรียกว่าถ้าอยากทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จต้องมีเลยคืออะไรรู้ไหมฮะ คือคำว่าการใช้ระบบอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับ เราคงไม่ได้มาคุยโปรเจกต์กันแค่ระดับหมื่น ระดับแสน แต่เราคุยกันระดับล้านหรือสิบล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเหมือนร้านกาแฟ ก็ ไม่ใช่ร้านกาแฟเล็กๆ ตาม local แต่เรากำลังทำร้านกาแฟที่เป็น chain ระดับโลกอย่าง Starbucks เคยไป Starbucks กันใช่ไหมครับ อันนะ Starbucks เนี่ยนะครับเขาสอนพนักงานแม้กระทั่งคุณยกแก้ว คุณต้องยกกี่เซนนะครับ คุณต้องยกกี่ฟุต แล้วเวลาคุณเดินไปจ่ายเงิน คุณต้องเดินไปตรงไหนนะครับ เวลาเขาผสมสูตรนะครับ จะต้องกดหัวปั๊มกี่ที เนี่ยครับคือ System และมันอยู่ใน Together Plus นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจ System นะครับ และเข้าใจว่าระบบช่วยเพื่อนๆให้มีอิสรภาพได้ยังไงนะครับ เชื่อมั่นว่านะครับ ด้วยเครื่องมือที่ชื่อ aimstar Network และศักยภาพของธุรกิจและระบบของเรานะครับ จะนำพาทุกคนนะครับ ไปประกาศอิสรภาพ มีวิถีชีวิตระดับโลกแบบ World Class ได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ